สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีผู้ถามมาถามอารมณ์การปฏิบัติ เรียนพระอาจารย์ครับผมสังเกตว่า อาการกระตุกสะบัดจะเกิด ขณะช่วงบริกรรม แล้วรู้สึกเผลอเคลิ้มมีช่องว่างจากคำบริกรรม ผมพยายามเร่งเร็วอย่างไรก็จะมีช่วงเผลอ จะเกิดอาการนี้ทันทีเมื่อเกิดสะบัดแรงแรงนาน เข้าร่างกายจะหยุดบริกรรม ทันทีเพราะรู้สึกเหนื่อย ผมจึงเปลี่ยนไป รู้ลมเข้าออก พร้อมบริกรรมพุทโธ แทน เมื่อเกิดอาการขึ้นสามารถภาวนาต่อไปได้โดยไม่สนอาการเพราะลมมันเข้าออกตลอดเวลา ไม่ได้หยุด เลยสามารถเกาะลมไปได้ แต่รู้สึกว่าเสียงภายนอก เข้ามารบกวนได้มากกว่าการบริกรรมอย่างเดียวครับ แต่ที่ผมคิดว่ามีข้อดีกับการบริกรรมอย่างเดียวคือสามารถทนอาการเจ็บปวดทางร่างกายได้ดีมากจนแทบ จะไม่รู้สึกเลยครับ ช่วงเผลอเคลิ้มแล้วหยุดบริกรรม แล้วเกิดกระตุกการกระตุกนั้นเป็นภวังค์ไหมครับ ผมรู้สึกว่าคล้ายกับตอนที่เราง่วงนอน แล้วร่างกายจะนอนแต่กระตุกกลับมารู้ตัว นะ คำถามยาวมากเลย จะก็ค่อยๆไล่ไปทีละนิดแล้วกันผมสังเกตได้ว่าอาการกระตุกสะบัดจะเกิดขึ้นช่วงบริกรรม อาการกระตุกเนี่ยสะบัดจะเกิดขึ้น ช่วงบริกรรมถ้าเราบริกรรม เราภาวนาคาถา อาจจะเป็นนะมะพะทะอาจจะเป็นพุทโธ บริกรรมอย่างเดียว ลักษณะนั้นมันเป็นการเจริญสติสมาธิที่จะให้เข้าถึงฌาน แต่พอไปถึงอุเพงคาปิติ ยังสมาธิยังไม่แน่วแน่ นะมันจะเกิดอาการ ไอ้ค่าตัวโยกตัวโคงตัวหลุดตัวลอยตัวอะไรต่อมีอะไรต่างๆนะเกิดการกระตุกสะบัดอันนี้ แล้วรู้สึก ช่วงบริกรรม เกิดอาการกระตุกช่วงบริกรรมนะอุเพงคาปิตินะสติสมาธิเข้าถึงระดับนี้ แล้วรู้สึกเผลอเคลิ้ม มีช่องว่างจากคำบริกรรม อาการเผลอเนี่ยมันเป็นอาการขาดสติ เหมือนข้าพเจ้าเนี่ยนั่งถ้าสมมติว่าร่างกายมัน เราดื่มน้ำ ก่อน สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ท่องภาษิตอะไรซึ่งเป็นระยะยาวนานเป็นครึ่งครึ่งค่อนๆชั่วโมงเงี้ย ปุ๊บ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมันคล้ายๆว่า นะ ในกระเพาะของเราเนี่ยมีน้ำมีอะไรอยู่มันก็ไปทำให้ระบบประสาทของเราเบลอ เพราะนั้นเวลาเราสวดมนต์ไปบางทีก็เผลอ เผลออ้าว ถึงไหนแล้ว ก็เลยต้องถอยกลับมาอีกเอาให้มันมั่นใจ อันนี้เป็นการเผลอสตินะ มีช่องว่างจากคำบริกรรมกับเผลอจากคำบริกรรม ผมพยายามเร่งเร็วอย่างไรก็จะมีช่วงเผลอ คือสติเราตามไม่ทันไง สติมันตามไม่ทันเหมือนที่ข้าพเจ้าเล่าให้ฟังมาถ้าน้ำไปเคลือบกระเพาะแล้วเนี่ย แล้วความไวของสติมันไม่พอมันก็ทำให้เกิดการเผลอ เผลอไปพอได้สติขึ้นมาเราก็ต้องมาเริ่มใหม่ บางทีก็จำไม่ได้ถึงไหนเลยพอบางทีก็ไม่ได้ลืมตาดูตัวหนังสือหรอกคล้ายๆว่าท่องในใจเอาแต่ถ้าวันใดเนี่ยถ้าเราสมมุติว่าร่างกายเรา ดี นะแล้วก็ระบบประสาทภายในกระเพาะของเราดี นะ แล้วก็จิตใจของเรามีพละกำลังนี่เราจะท่องแบบสติเท่าทันอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะนั้นก็จะมีช่วงเผลออันนี้นะจากคำถามจะเกิดอาการนี้ทันทีเมื่อเราเผลอสติ นะจากการภาวนาแล้วพอภาวนามากเข้ามากเข้าสติ พอมันละเอียดนานเข้านานเข้าสติมันตามไม่ทันปุ๊บ มันก็จะเกิดการเผลอ ก็จะเกิดอาการสะบัดแรงๆอันนี้ถ้าเราสติของเราดีเนี่ยอาการสะบัดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆถูกกดข่มไป แต่สติไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดการสะบัดแรงขึ้นมาสมาธิ มันยังไม่ถึงอัปปนาสมาธิ ยังไม่แน่วแน่ จะเกิดอาการนี้ทันทีเมื่อเกิดการสะบัดแรงๆนานๆเข้าร่างกายจะหยุดบริกรรม <laughs> ทันทีเพราะรู้สึกเหนื่อย นี่เป็นการอธิบายให้ฟังนะว่าจากการที่ว่ามันสะบัดเหมือนกับ นานๆมีเป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง นะนานๆนานๆเข้าร่างกายมันก็รับไม่ไหวเหมือนกัน เพราะรู้สึกเหนื่อย ผมจึงเปลี่ยนไปรู้ลมเข้าออกบริกรรมพุทโธอาจจะเข้าพุทออกโธแทน เมื่อเกิดอาการขึ้น สามารถภาวนาต่อไปได้โดยไม่สนอาการก็คือเกาะลมหายใจแล้ว นะไม่สนคำบริกรรมละ เพราะลมมันเข้าออกตลอดเวลาแต่นี่ใช้บริกรรมเข้าพุทออกโธไปด้วยกันนี้มันมีอาการเพราะลมมันเข้าออกตลอดเวลาไม่ได้หยุดเลย สามารถเกาะลมไปได้แต่รู้สึกเสียงภายนอก เข้ามารบกวนได้มากกว่าเพราะว่าสมาธิมันถอยออกมา อยู่ในฐานกาย มันไม่ได้ยึดไว้ในฐานจิตโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยลมมันเข้ามันออกเนี่ยมันก็เลย เข้ามาถึงเลยเกาะลมไปได้ ลมเข้าออกตลอดเวลาไม่ได้หยุดเลยสามารถเกาะลมไปได้และรู้สึกว่าเสียงภายนอก เข้ามารบกวนได้มากกว่าถูกต้องเพราะว่ามันถอยออกมา นะ การบริกรรมอย่างเดียวได้มากกว่าการบริกรรมอย่างเดียวการบริกรรมอย่างเดียวนะมันกดสะกดบังคับจิต เพื่อจะให้ได้ถึงจิตเป็นหนึ่งจิตเป็นฌานแต่ว่ามันไปติดแค่อุเพงคาปิติ ยังไม่ถึงพรณาปิติ นั่นเสียงภายนอก เข้ามารบกวนได้มากกว่าถูกต้องเพราะถอยมาที่ลมหายใจแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงระดับฌานลมหายใจนี่ก็เข้าถึงระดับฌานได้เหมือนกันนะแต่เรายังทำไม่ถึงแต่ที่ผมคิดว่ามีข้อดีกับการบริกรรมอย่างเดียวคือสามารถทนอาการเจ็บปวดทางด้านร่างกายได้ดีมากแทบจะไม่รู้สึกเลยนี่เป็นอารมณ์ ช่วง เผลอเคลิ้ม แล้วหยุดบริกรรม และเกิดการกระตุก นั่นเป็นภวังค์ไหมครับ สติมันอ่อนไป ไอ้สำหรับภวังค์เนี่ยถ้าเราดูลมหายใจแล้วละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปเนี่ย มันจะต้องเท่าทันแม้กระทั่ง ลม บางครั้งก็ยาวบางครั้งก็สั้นบางทีก็ลมหายแต่สติยังมีถึงลมไม่มีสติก็ต้องยังมีนี่ถ้าเราฝึกสติไม่ถึง พอเราดูไปอาจจะเผลอไปคิดอย่างอื่นแต่ถ้าละเอียดเข้าเนี่ยอาจจะนะสติตามไม่ทัน ปุ๊บมันก็จะเกิดอาการเหมือนกับว่าคล้ายๆตกภวังค์แต่ไม่ใช่ตกภวังค์นะตกภวังค์เนี่ยมันจะต้องตก นะดับหยาบไปหาละเอียดการภวังค์เนี่ยภวังคจิตเนี่ย มันจะต้อง นะไอ้วิถีจิตกับภวังคจิตเนี่ย มันจะต้องตัดไอ้เรื่องวิถีจิตเนี่ยจิตที่รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ส่วนเนี้ยมันจะต้องตัด จิตมันกำลังจะรวม มันจะต้องดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็รวมแล้วก็ ละเอียดเข้าไปเนี่ยสติเราจะต้องตามทัน เข้าไปสู่ภวังคจิตในส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าจิตประภัสสร ลักษณะนี้ นะมันไม่รับรู้ทาง เรื่องภายนอกเป็นจิตที่สะอาด เป็นภวังคจิตเพราะนั้นการตกภวังค์ น่าจะต้องมีสติ แต่ที่มันขาดสติมันก็เลยเผลอแล้วมันก็อาจจะ ถอยออกมานะผมรู้สึกว่าตอนเหมือนกับตอนเราง่วงนอน นะ แล้วร่างกายจะนอนกระตุกกลับมารู้ตัวอันนี้เราก็อาจจะเข้าใกล้ภวังคจิตแต่ว่า เราเจริญ ตัวตื่นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถึงพอจะละเอียดละเอียดไปเนี่ย นะมันจะกระตุกกลับมา ลักษณะนั้นพอจะละเอียดละเอียดก็จะก้าวหน้าต่อไปมันกระตุกกลับมา เพราะนั้นขอแนะนำให้เจริญสติสัมปชัญญะดีกว่า นะให้มีความรู้สึกด้วย นะถ้าไม่มีความรู้สึก นะก็อาจจะติดจุดนี้อยู่นานหน่อยหนึ่งถ้าเราต้องเจริญสติให้มากกว่านี้ให้ชัดเจนและก็ต่อเนื่อง ดูลมหายใจจะ ให้ชัดเจนต่อเนื่องถ้าทิ้งพุทโธได้ก็ทิ้งพุทโธทิ้งพุทโธไม่ได้ก็ เข้าพุทออกโธไปแล้วกัน นะต้องทำสติให้มากกว่านี้ให้ชัดเจนและต่อเนื่องนะให้สติดีกว่านี้แม้กระทั่งลมจะหายนี่ก็ให้รู้ ถ้ามันเผลอปุ๊บเนี่ยแสดงว่าสติตามไม่ทัน